ตอนนี้บ่าวราญล้างเห็ดลวกแล้วเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็สิมาแพ็คมาซีลคือเก่าเนาะ
ตอนแพ็คนะครับ
แม่นจ้ะ ตอนนี้บ่าวราญสนงเปิดรับออเดอร์เด้อจ้ะ พี่น้องเฮาสนใจเนาะ
แม่นครับ
สั่งได้จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้บ่าวราญมีเวลาไปหาแล้วครับ
เคลียร์ เฮาก็เคลียร์ออเดอร์ที่ค้างๆ เพิ่นมาแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ
รอบใหม่ละจ้ะ นี่รับออเดอร์รอบใหม่ นี่ถุงละครึ่งกิโลเด้อจ้ะ เห็ดมันปูเฮาล้าง แล้วก็ล้างหาน้ำเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เอามาพักไว้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะจ้ะ
ครึ่งโลครับ
นี่ครึ่งกิโลจ้ะ
ล้างก็สิไล่ลมออกเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นถุงซิปล็อกครับ
แม่น เฮาใส่เป็นถุงซิปล็อกเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ เฮาก็
สิกดไล่ลมออกครับ เพราะว่าเพื่อเอาไปฟิตแข็งแล้วเพิ่นก็สิบ่ถุงบ่ปุ้งนำครับ
แม่น
เวลาเฮาจัดส่งให้พี่น้องก็สิง่าย
รอบนี้สิเป็นเห็ดดอก ดอกใหญ่ดอก
แม่น
งามแล้วเนาะ
ดอก
รอบแรกที่เฮาส่งไปน่ะเพิ่นก็อาจสิดอกน้อยแน่ แต่ว่าก็แซ่บคือกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่ถุงละครึ่งกิโล นี่จ้ะ โอ้ งามแฮง
ครัวพ่อใหญ่นี่ก็กินบ่เบิดครับ ถุงโลครึ่งโลนี่
เอาไปผัดเนาะ แม่น ผัดน้ำมันหอย หรือว่าเอาไปยำนะจ๊ะ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่น้ำยานางเปล่าๆ ก็ได้เนาะมาเนาะ
ได้หลายเมนู
เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ แม่น
พี่น้องเฮามักเฮ็ดแบบใดเฮ็ดได้เบิดครับ
จ้ะ พี่น้องเฮาสนใจกะทักได้เนาะ เดี๋ยวสนงสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้จ้ะ เพราะว่ารอบบางหันพี่น้องเฮาอยากได้หลายเนาะ แต่ว่าบ่ทันรอบเนาะจ้ะ
แม่นครับ
รอบนี้คือเป็นรอบใหม่ของเห็ดเฮาแล้วเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาสนใจกะทักเข้ามา เดี๋ยวสนงสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เนาะ โทรก็ได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้ในเบอร์เดียวกันเนาะจ้ะ เห็ดมันปูสวยๆ ถุงละครึ่งกิโลจ้ะ พี่น้องเฮาก็ถามว่าสั่งครึ่งโลได้บ่ ก็ได้คือกันจ้ะ แต่ว่าค่าส่งก็เท่าเก่าเนาะ
ครับ
เพราะว่ารถเย็นเพิ่นก็ตีราคาไว้ให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ เริ่มต้นจาก 200 บาท เป็นเฮาส่งขีดหนึ่ง เอ้ย ขีดหนึ่งเพิ่นก็คิด 200 จังซี้เนาะจ้ะ
แม่นครับ
อันนี้คือถุงละครึ่งโล
ตัวนี้บ่าวราญลวก พอแต่สะดุ้งน้ำซื่อเด้อครับ ไปฮอดพี่ฮอดน้องก็ไปเฮ็ดให้สุกก่อนครับ เฮาสิยำสิหยัง เฮาต้องไปเฮ็ดให้สุก
แม่นจ้ะ อันนี้คือเฮาลวกแค่แป๊บเดียวเพื่อว่าง่ายในการว่าดินเพิ่นสิได้หลุดออกง่ายนะมาเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เฮาก็เอามาล้างน้ำซาวน้ำออก เพื่อว่าบ่ให้กลีบดอกเพิ่นแตก บ่ให้ขาเพิ่นหักจังซี้เนาะ
แม่นครับ
คันเฮาลวกแล้วเฮาก็สิเฮ็ดได้ง่ายจ้ะ
ตอนนี้สิมีเห็ดเผิ้งแดงปนไปเลยนะครับ ดอกนี้
บ่เอาดอก บ่ปนดอก บ่าว บ่ปน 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 เออ บ่ปน เดี๋ยวไปไว้ก็เห็ดม่วนก็ได้
ผัดก็แซ่บอยู่เด้อ
อาจจะเห็ดมันปูนั่นล่ะ บางเทื่อพี่น้องเพิ่นบ่อันนี้เนาะ เพราะร้านนี้มักแถมเด้อเจ้า
แถมเนาะ ตัวใดม่วนก็แถมไปเลย
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่าเนาะ นี่เห็ดมันปูดอกสวยๆ จ้ะ
ดอกพอดีเลยครับ
นี่จ้ะ งามเลย อันนี้คือเห็ดเฮาเก็บมามื้อนี้เนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเฮาก็มารีวิวให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคร่าวๆ เนาะ ว่าบางเทื่อบางท่านเพิ่นเข้ามาเพิ่นบ่ทันได้ฮู้จัก บ่ทันได้เคยเห็นเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ นี่ล่ะคือเฮาเก็บมาเฮาก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะ วิธีของเฮา
กระแทกลงจักหน่อยก่อนครับ เป็น
นี่คือล้างหนึ่งน้ำ ตอนน้ำที่หนึ่ง ตอนเป็นน้ำลวกเนาะ
น้ำลวกครับ
ก็มาพักอีกน้ำที่สองเนาะจ้ะ ก็มาล้างอยู่แค่อีกสามน้ำ แล้วก็เอามาใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำไว้จังซี่ล่ะจ้ะ ให้น้ำแห้งซะก่อน เฮาจั่งได้แพ็คเนาะ
แม่นครับ เสร็จแล้วก็เป็นหาน้ำมาแล้วครับ
นี่จ้ะ พี่น้องเฮาสนใจก็ทักได้เด้อจ้ะ โอ้ย ทางหลังคือเป็นตาเบิ่งแท้น้อ จังไง <laughs> ฝนตกมาจ้ะ ลาวผ้าเข้ามาในบ้าน นี่จ้ะ พี่น้องเฮาสนใจทักได้เนาะ เดี๋ยวสาวนงสิถิ่มเบอร์โทรไปให้เด้อจ้ะ